จุดสีเหลืองตกทรัพย์ ชนลาภยศชนวินาศ เอาทรัพย์ก่อนทรัพย์มันก็หมายถึงสมบัติเงินของมีค่าเนาะชนลาภยศมันคือของมีค่าที่เอาไว้อวดตาคนอื่นได้ เช่น บ้านรถไอ้พวกนี้คือของมีค่า เงินในบัญชีบางทีเราเอาไปยืนชูอวดคนอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นปีที่พยายามอย่าใช้เงินสด อย่าถือเงินสดไม่งั้นเงินจะออกง่าย อันนี้คือส่วนหนึ่งนะเพราะเงินสดมันเป็นเงินที่โชว์ปุ๊บออกง่ายเสียง่าย และชนลาภยศชนวินาศยังหมายถึงทรัพย์สินที่เราเคยอวดเคยโชว์ เช่น บางคนอวดแหวน อวดแก้ว อวดนาฬิกา อวดบ้านอ่ะระวังข้าวของที่เราเคยเอาอวด เคยเอาใช้คนอื่น เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจไงครับ ระวังมีคนทำให้เสียหาย เช่น แฟนทำให้ทำพังลูกหลานเหลนโหลนเด็กของเราทำให้มันทำเป็นรอยขีดข่วนจนของที่เอาเคยอวดได้พลังงานพระราชาถือไม้เงี้ยแต่กลับหัวนะ ที่เคยเอาไปโชว์ เคยเอาไปแบบใช้งานได้อะมันเสื่อมสภาพ เป็นปีที่ต้องเสียเงินเพื่อซ่อมแซม แต่จำเป็นต้องเป็นปีที่บังคับว่าเราต้องเสียเงินซ่อมแซมไหมไม่ใช่ครับ แต่เงื่อนไขที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เนี้ยคนอื่นทำให้เสียทรัพย์ คนอื่นกระตุ้นคนอื่นอิจฉาหรือคนอื่นพยายามเข้าหาเรามากเกินไปจนทรัพย์ของเราอะเสียหาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ ไม่ถึงกับพวกเขาเป็นศัตรูอะไรหรอกนะ แต่ด้วยความที่บางทีพิศวาสมากเกินไป มันก็อาจจะกระทบข้าวของให้เสียหายได้ หึงมากเกินไป หวงมากเกินไป หรืออยากเข้าหาเรามากเกินไปเงี้ย ก็ทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ได้ โดยส่วนใหญ่ที่ทำให้ทรัพย์สินเสียหายครับ สตรีในที่เนี้ยพระราชินีคือหมายถึงว่าพวกเขาอะอยากยิ่งใหญ่ อยากสำคัญในสายตาเรา เลยพยายามทำตัวเป็นเจ้าข้าวเจ้าของปกครองมายุ่งเกี่ยวกับสิ่งของเราพยายามดูแลสิ่งของเราเอง สิ่งที่ต้องเตือนถ้าไม่อยากให้ข้าวของเสียหายหรือเสียทรัพย์โดยใช้เหตุ นอกจากไม่ใช้เงินสดแล้วใช้เป็นเงินโอนเนาะใช้เป็นบัตรเครดิต ใช้เป็นอะไรอะข้าวของเครื่องใช้หรือเป็นเซ็นสัญญาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เงินสดอะกับอย่าให้ใครได้ยุ่งเกี่ยวดูแลทรัพย์สินที่เราห่วง เช่นรถคันนี้เราห่วงมากเลยอะอย่าให้กุญแจใครหรืออย่าอนุญาตแบบปีนี้มันเป็นแบบช่วงที่เรากำลังทำรถทำสีใหม่ อย่าเอารถคันนี้ไปใช้นะ ก็บอกให้มันดูอ้อมๆซอฟต์ๆหน่อย ก็จะไม่มีปัญหาแต่ย้ำว่าอย่าให้สตรีได้ยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินที่เราหวงแหน เพราะเขาก็อาจจะไปทำอย่างอื่น เสียทำอย่างอื่นพัง แต่มันไม่ใช่ทรัพย์ใหญ่ของเรา ไม่ใช่ทรัพย์ที่เรารู้สึกเสียดายไง เราก็จะมองด้วยความน่ารักน่าเอ็นดู